Detail เล็กๆ อย่างหนึ่งในงานก่อสร้างที่มีความสำคัญมากนะครับ detail เนี้ยจะช่วยให้เราป้องกันการรั่วของน้ำได้ นี่ครับ เราเรียกตรงนี้ว่า kerb จริง ๆ แล้วก็คือการเทคอนกรีตนะครับ ตีนผนังจะสังเกตว่าอันนี้มีอันนี้ไม่มี อันนี้มีเพราะว่ามันเป็นผนังที่ กั้นกับด้านนอก เวลาฝนตกอะไรต่างๆมาเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่ถ้าตรงนี้เป็นผนังด้านนอกเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้าตรงรอยต่อระหว่างพื้นกับผนัง เพราะฉะนั้น คำแนะนำคือผนังรอบอาคารด้านนอกครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหาภายหลังเรื่องของน้ำซึมเข้ามา แล้วถ้าเกิดพื้นมี finishing ที่มันจะเสียหายได้เนี่ยจะเสียหายได้เยอะเลย แล้วเรามักจะไม่รู้ตัว วิธีการก็คือทำ kerb นะครับเทเป็นคอนกรีตขึ้นมา สิบ เซนหรือ สิบห้า เซนแล้วค่อยก่อบน kerb จะสังเกตว่าผนังด้านใน ไม่ไม่ต้องทำ kerb เพราะอะไรเพราะว่า มันไม่โดนน้ำทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งอะอย่างเงี้ยก่อได้เลย แต่ถ้าเป็นห้องน้ำสมมติตรงนี้เป็นห้องน้ำก็ควรจะทำ kerb เหมือนกันรอบห้อง อันนี้จะช่วยเรื่องป้องกันการรั่วซึมได้ดีนะครับ detail เล็กๆเนี้ยช่วยเราได้เยอะเลย